อ่ะสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนงคนบ้านนอกคือเก่า มื้อนี้บ่าวนงสิไปเบิ่ง หนองปลาเนาะแล้วก็สิเอาปลามา กิน น้องๆเพิ่นกลับไปก่อนล่ะพี่น้อง สิไปเอาปลาดุกพันธุ์ เบิ่งหนองปลา เตาถ่าน เตาถ่าน ตะวันได้บ่ โดดลงติตะวัน โดดลงโดดลง
น้ำมันเขียว
โดดลงโดดนะ
น้ำมันเขียว
เขี้ยวกระโดดลงเป็นยัง ผู้ใดอันนี้ ผู้ใดอันนี้ เบิ่งคนสิเอาป่า รอถาเอาป่า
ก็คือตัวเสียหันเลย ก็คือดูเจ้าหันเลย
เอาแห่ตึกแล้วนะนี่
แห่ตึกนั่นล่ะ โอ้คันไปงม โอ้ บ่ได้กินหรอกนั่นนี่
ปลาตัวใหญ่ก็มีเด้
มันก็ตึกเอง
โอ้ยปลาปลาใช่เหยื่อไปใช่เหรอ
ดิ เขาอยากตึกเอามันก็ตึกเอง ตึกเองอ่ะ
จะสิตกลงหั่นแหละ
จะตึกบ่เก่ง
โอ้
เจ้าและตึกบ่เก่ง พูนจะโตมาไงโดดใส่รถนี่ ตอน โดดคุบรถหัน
มันบ่กินนะ
มันหยานแต่ตะวันนะ
บ่กินแล้วมันจะ
แหก ควงสลดวานหัวอาหาร ตุ่มบด
บ่แหวคนเบ็ด
อู้
เจ๊
ตึกเนา
ดู
ตึก
มันเขาปันหนึ่งตัวหนึ่งยังบ่ทันเห็น มันบ่กินนะ
ที่มันมามันมาหาเจ้าแล้ว
มาแล้วจัดปากเลย
มันตึกยังบ่เป็นข้อแขนแท้ๆ
เกือบเด้ตะวันเลย <laughs> ไปให้แต่เซียนเบิ่งกะ ไปให้แต่เซียนเบิ่ง
แต่เขาแต่มันเขาตกอยู่นะไม่ยามตกเลย
อ่า
เอาได้ได้ได้โห
นี่
เอาเบิร์ด เกลือเบิร์ด
มันแหบซื่อๆอีปากที่จ้ะ
ก็ตีปาก มันก็ตึกแหตาม
อย่า
เจ้าตึกพมวน
โอ้
ไม่ได้ตึกสับ
ตกสี่ห้าบาทบ่ทันติดพอโต
อืม แหบซื่อๆเบิดอะไรเงี้ยสิ เงี้ยไปละ ขนาดเนี้ยก็ยังบ่ตึก เอานะเอาให้ แห่พเรามาตึก
นี่ <laughs>
หัก
ไปแล้ว ถือกันนี่ขั้นมัน
ไปเลยแล้ว
รูปแล้วรูปแล้ว
มันไปแล้ว
<laughs> เห็นบ่ขั้นมา <laughs>
โอ้คุณ
นี่ เห็นแล้ว
เอ
เฮ้ย เอาตะวัน
ค่อยค่อยค่อยปลดเองคุณปลดเอง มา
ก็
ตัวเป็นไงเนาะ
คุณปลดเองคุณปลดเอง
ใช่
เลย
ตัวเป็นไงเนาะ
เอ อ พอดีปีง
ไง
ตะวันมาแล้วตะวัน โตหนึ่งโตหนึ่ง
ตามันมีไข่นำ
ใส่กระถุงมั้งกระถุง
อันนี้กระถุงอันนั้น
จะปลดจะปลดเป็นฮะ
มาได้ตัวหนึ่งแหละ
มาคุณถือเอง
แน่
คุณถือเอง เอาไปปอกเลยนะ
เป๊ะเป๊ะ
บอลตุบต่ำตุบต่ำอยู่เนาะ แห่ตักเขาเด้
โอ้ยอยากไปเลย นี่มันเยอะก็ทิ้งนู่นเลย ไปแล้ว เนี่ยตัวเดียว บ่ระบ่เขา
ผุนบ่อนที่
นี่นี่นี่เงี้ยมามาดิกินเดือดแล้วมามา
ไปแห่ไปแห่นาย
ที่เบ็ดมันกินดอก
เพราะว่าจะเอาแห่เอาสุกมาอยู่นะ
แม่มั่งมา
เออเฮ้อหัก
ขนาดใหญ่ร้ายเมื่อคืน ไอ้เหี้ยมาตึงสิได้กินไอ้เบ็ดมันกินดอก
ผมก็ตึกเองเด้อ อาจจะเป็นแมงพอจะจะเหลือดออก
เออทำมา สามโตได้โล นี่ป้าปใหญ่สันใหญ่ บ่มีดอกเป็ดอยู่ นี่เบ็ด ย่างมาละ มันจะป้าจะดึงป้าจะดึงจะลงน้อง
อืม
โอ้แต่เช่นเห็นนี่ขนาดเลยเนี่ย
เบิ่งเอามันสิก่อน
เอาปวกมาตี
โอ้ผู้ใดสิดเบ็ดนี่ ผู้ใดมาลักสิดเบ็ดนี่
มันตกน้ำ
นี่
ลงเลยนะมันได้ลง
ป๊อปนันตี
นี่เอาเลย เอาบ่เห็นซ้ำ ฮะหักกันแล้ว อู้
เอาหรือนะ
เอาแล้วก็ซ้ำตัวใดอันนี้เนี่ย
ปีกมา มันเป็นจนหัก ฮะ
บ่ได้ซ้ำ อ่าบ่ขนาดโอ้ตุบตอบตุบตอบอยู่
เนี่ยมันตึกบัดเดียว กินอยู่
อู้
ป้าไงมันบ่มาแล้วมันฉลาดไม่
ตุบตอบตุบตอบอยู่
ต้นลายๆมันจะมี
เฮ้ยตะวัน ย่อขึ้นที่ ฮึ ถึกละ
ขี้จะนี่
เอา
พุ่นพุ่นไปเอาอยู่พุ่นพุ่น
ได้แห่มาละพุ่น นี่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 ตากเขาโลดนี่
จะเผาได้
ขาดบ่เป็นต้องงมได้เนาะ
นี่ อ๋อ
หาไว้ไว้บ่ได้
โอ้ยพอมากินเบ็ดลังนี่คะแนนเว้ย
จะเสียนห้องกันไว้ครับมันกินกัน
มาเลยเด้หอมมาละ เอาติแหหัน นาย
หนึ่งสองสาม
นี่มันยืนอยู่พี่ๆซิดไปมันบ่หลาย
เอายังว่าโอ้ยมันจะได้ แห้งเลิกเนี่ยนั่น
บ่เลอะก็เลิกแน่หั้นแหล้วกลางๆ อย่าแต่สิเอาปลาบ่เป็นนั่นติ เออบ่นี่นี่บ่มีอันนั้น ฟังๆมีไม้เด้อฟังหา พี่ออกมาพี่พี่บ่มี
เอาไหม
นี่มีจะออกไม่ย้ายยะ
พออาหารบ่มีบ่มาวานเลย พอแห
อาหารผมมีแต่หัวปลา
มานอน
มีออกไปจะพวงลงนี่ จะมีออกมั้ง
เผาอีเผา
เสียอีก
อย่าเผาอย่าเผา
โอ้ นี่มาใหม่
อาจจะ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 ตึกข่อยในเด้อ
อืม
จะเก่งนะจะตึกข่อย
หัวหน้าลงหันละ
ยังไม่อีก
ย้อนลงหันละ
เออเตือนมา
โอ้ บ่มีตื่นพอดีเออคะแนนมัน
วันนี้มันเตือนเดี๋ยวนี้เพื่อนอะไรมันเป็นผัก
น้ำมันน้ำมันกะติติดเมือกเมือกเมือก
เดี๋ยวเอาสบู่ไหมเนี่ย
เขาได้ลงเขาได้อาบน้ำครับ เขาได้ต้นอ่ะปั๊มถึงข้อมือ
พุ่นละน้องไอ้สมพุ่นละ
อืม เอาให้
ไม่ต้องได้
เขินขนาด
ใส่ตีตะวัน
ลูก
บ่เห็นสูนมือสูนติ
ใช่คุยแม่ก็จะเก่งเลย
นี่
อ้ายแมว
ได้สร้างคนบ่สูบยาว่าสิมาวนยาสูบยาสีบ
จ้างไปดังไฟที่
แล้วไฟใส่อีก
ปิงปลา
นับมือนับสิบาได้ก็ไฟนี่ได้กำลังยางมาเดี๋ยวนี้ว่าแตงดังไฟล่ะ หมูจะใส่ทานเบิดละอยู่
ต้องขายกันแล้ว
ไม่ได้เวิร์นเสียเขาไม่ละเจ้
แต่ตัวใหญ่ ไปละ นี่เขียด นี่อยู่นี่ กูมากูมา ปลาลายอยู่แต่มันบ่ถือ น้ำมันลายมันเอายากพี่น้องเลย ได้ปลาสี่ห้าโต กลางมองก็บ่ถือพอโต ก็ล่ะ อ่ะเอาปลามันนี่ก็ถือว่า ได้แต่พอกินพี่น้อง ห้าหกโต พอกันคลิปหน้าพี่น้อง